สวัสดีครับผมติงเช่าหน่อยครับผม วันนี้ พาเบิ่งฉีดยาครับวันนี้ กำลังเดินทางไปสวนครับวันนี้ นี่ครับ
ฉีดยาฉีดยา
สองคนสามคนครับสาวแก่ครับวันนี้
วันนี้เป็นหมอ
นี่เป็นหมอครับ
<laughs> รอติดตามรอติดตาม
เอ่อหลังจากที่ว่าปลูกข้ามจาไว้ได้ สามสามเดือนแล้วครับ สามเดือนกว่าแล้วก็ วันนี้ฉีดฉีดน้ำเกาะฉีดยาเกาะได้
ฉีดฉีดฮอร์โมนเร่งหัวมันใหญ่
อ๋อ นี่ฉีด ฉีดฮอร์โมนครับ ฉีดฮอร์โมนเร่งหัว กำลังเดินทางไปสวนครับ ช่วงนี้ก็
เกาหลีก็กำลังดำหน้าเกาหลี
ช่วงนี้เขาเจ้าก็กำลังลงลงไฮ่ลงนาคือบ้านเฮาอะครับแต่ว่าเขาจะลงก่อนบ้านเฮาเนาะเนาะ
กำลังดำหน้า แมนแมนแมนลงกันบ้านเฮา
เนาะ
บ้านเฮาเขาเที่ยวขอหน้าปังเลยเนาะ
อ่า
ช่วงเมษาเนาะ มีหน้าเมษา อ่า หน้าปีหน้าปี
น้ำเต็มทงเต็มทา เราเบิ่งครับผม เดี๋ยวไปหอดสวนแล้วทาเบิ่งทีนึงครับ นี่ก็มาหอดสวนแล้วครับนี่ กำลังหยาวเลยครับตอนนี้ <laughs> หอดสวนแล้วครับนี่ นี่สวนดี ที่เริ่มปลูก ที่ท้ายเบื้องตอนแรกครับเนี่ยปลูกข้ามจา ตอนนี้งามแล้วครับนี่ เขียวปึดเลยครับ แปลงนี้แหละแปลงไง หมอยามือยา <laughs> หลากสายครับนี่ นี่ครับ งานเกาหลี เห็นว่าไทยเบิ้งคงจะว่าเห็นนะครับ
ผมคือในซีรีส์เลยดิ
<laughs> ก็คือในซีรีส์นะครับ
แล้วพี่น้องชาวจะได้เงินเขา คนอยู่บ้านนี่ใส่เงินเพียงไงเด้อ
มาฟังแล้วครับ คนอยู่บ้านเดี๋ยวใส่
จงไอ้คนทางนี้คนจงไอ้คนหาไอ้ใส่เนี่ย
เดี๋ยวแก้ครับผม นั่งถอนหญ้าอยู่ สามคนครับ คนงานกับบ่ค่อยมีครับ งานหลาย คนออกไปแล้วกลับมาบ่ได้เกาหลี อันนี้คนงานขาดแคลนหลาย เบิ่งครับขนาดฉีดยาสวนมันใหญ่สวนสวนบักใหญ่ยัง ใส่คนสามคนนะครับนี่ธรรมดาประจำก็สี่หาคน
ตอนนี้สิบกว่าไรนี่ล่ะ
<laughs> ส่วนนี้ประจำก็สิบกว่าไรครับนี่รวมทั้งหมด
ก็ทำมาสิบกว่าไร
เย้ <laughs> ทำท่าบ่ทำท่าได้โอเค <laughs> ปาลีปาลีเยสมิดา เฮ้ย หากลับครับนี่ นี่ ไปหมดย่างครับ หกโมงหมดแล้วครับตอนนี้กับบ่ายสี่โมงแล้ว แล้ววะนี่แล้วว่าเตยไปนี่
แล้ว
<laughs> แล้ว <laughs> แล้วกันแล้ว
จะไปดูว่ายังไงได้
ไปเรื่อยๆครับผม ครับจ้า นี่แหละครับปลูกขึ้นแล้วเป็นที่ละ มันฝรั่ง ดอกมันขาจากภาคครับเนี่ย
ดอกเขาเรียนอยู่บ้านเนาะ
ดอกยังก่อน
ดอกเขาซิ่วอ่ะ
ดอกพักเดียว <laughs> ผมครับแต่แก่สาวใส่ยางนะครับปั๊บปั๊บปั๊บผมครับ ไปเลยไปเลย นี่ครับ อีกเดือนหนึ่งเก็บ ได้เก็บครับ เดี๋ยวท้ายเดี๋ยวติท้ายให้เบื้องตอนเก็บ เป็นยังไงครับตอนเก็บมันฝรั่ง ตอนนี้อยู่ในช่วงฤดูการรักษาครับตัวนี้ดูแลรักษา ฉีดยาฮอร์โมน ฉีดยาฆ่าหญ้า ต่อสปริงเกอร์ อีกเดือนหนึ่งได้เก็บครับ
ต้นจ้าเขาร้อยยี่สิบมื้อ
<laughs> แกล้งครับแกล้งเดี๋ยวแก้แกล้ง ติดตามมือเลยครับผมวันนี้มาสิแล้วมาแล้วส่วนใหญ่เนี่ย รถฉีดยาครับ รถบ้านเขานี่มีทีวีโอนะครับทีวีโอ ทีวีโอ ปั่นยา <laughs> บายบายอันนี้บายบาย ผักกินซ้ำครับเนี่ย สองถังนี่หมดพอดีละกลับบ้าน กำลังโม่ครับ
그거 할래. 호모스 진짜 맨날 땡빛 아래 가 일할래. 이렇게 보고 있다가 아, 약, 약 줘. 약. 이게 맞다니까. 맞잖아.
아, 알았어요. <laughs>
예.
죽으라고 땡볕 아래 가서 씨발 일해갖고 십만 원 벌어.
예. 예, 오케이, 오케이.
일 안 해. 그냥 이것만 해.
오케이.
이거
오케
이게 나.
กำลังคุยกัน
แค่แค่จะกินบัตรโบนัสเด้อโบนัส โบนัส อืม
คำจาแค้วท้ายซุโยนี่ โทนโช
딱 이거 봐, 봐, 봐봐.
สิบ <laughs> 알았어요. 아, 빨리 빨리 빨리요. เจอกันไหมครับ
พอแล้วครับวันนี้พอแล้ว
<laughs> ครับวันนี้ ว่าแล้วครับวันนี้ฉีดมาได้เครื่องสวน
พอแล้ว เครื่องหนึง เป็นเครื่องหนึง
เดี๋ยวมื้ออื่นมาฉีดต่อครับ
แล้วพอแล้ว
มื้ออื่นเดี๋ยวมาฉีดยาฆ่าหญ้าอีกน้ำพร้อม นี่ก็ นี่ก็หาโมงสี่สิบ หมดสองพันลิตรพอดีครับ หมดเวลา
ไม่ได้ทั้งวันนี้ห้องวันนี้
วันนี้ หนึ่ง
สี่ป่ะ
สอง
ห้า
สามสี่ห้า
ห้า
ห้าถัง ห้าถังก็ เจ็ดพันลิตรพอดี พอดีตัวนี้สองพันลิตรเนาะ
ห้า
อันนั้นหาถังหาถัง พัน หาถังหา ถังละพันลิตร ตัวนี้สองพันลิตร <laughs> นี่ฉีดยาฮอร์โมนหมดมือนะครับพี่น้องเลย นี่ครับดอกคำจาครับ ดอกมันฝรั่ง
เรียนไม่ใช่ได้เนี่ย
นี่แหละครับ <laughs> แก้วมาบอกว่าปลูกเล่นๆพะนะ <laughs> นี่ครับปลูกเล่นๆได้ซ้ำนี่แหละ
เรียนไม่ใช่ เออนะวิลี พี่นายาวิลี
<laughs> แล้ว พี่นาเดี๋ยวไปดีเนาะ
วิลีปลูกเรียนไม่ใช่ แต่ทดลอง
<laughs> พี่นา สิปลูกให้หลายก็นี่พะนะครับพี่นา
พี่นาสิดูแลผู้ละสวน
เมื่อยครับวันนี้ครับ สามคน แต่กระสูครับผม สูคือเก่าครับ บ่ได้เบิ่งคลิปนี้ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง นี่แหละ วิธีการ ใช้ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว้น ที่เกาหลี
โอ้ยดีเลย
เฮ้ยสองคำนี้ด้า โอเคหลากสาย อ๊บอ๊บ อันนี้ก็ใช่เบิ่งเป็นแนวทางครับนี่ฉีดยาฮอร์โมนคำจาก็คล้ายๆกับบ้านเฮาแหละครับ
ลีไปลี ไปลีไปลี
<laughs> ฝนกับทิโตะครับนี่กำลังหยุดมา อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ นี่ครับ
ฝากติดตามฝาก
ฉีดยาฮอร์โมนครับจ้า
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ ผมสิได้มีเฮ็ดคลิปดีๆให้ผู้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
ครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ
โอเค
<laughs> ก็พอกันคลิปหน้าครับผม ว่าสิท้ายยังให้เบิ้งรอติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์ครับผม ก็เสียไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ ทางเกม บ๊ายบาย <laughs> โอเคได้เดินพักโกย เดี๋ยวได้ได้ยุกี้